น้องสุขใจลูกชายคนเล็กของเต๋าสมชายเจอเพื่อนที่โรงเรียนถามทำไมนัทมีเรียเต๋าสมชาย ถึงเลิกกันงานนี้ฟังคำตอบเกินคาดมากอย่างที่หลายๆคนต่างทราบกันดีแล้วว่านัทมีเรียและเต๋าสมชาย ก่อนหน้านี้เคยเป็นอดีตคนรักกันมาก่อนแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปแต่ทางด้านเต๋าสมชายนัท มีเรียก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและทั้งคู่ต่างยังสนิทกับครอบครัวใหม่ของทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดี ล่าสุดมีประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อนัทมีเรีย ได้ออกมาโพสต์คลิปหลังไปดูการแสดงแฟนฉันเดอะมิวสิคัลที่ทางด้านน้องฟ้าโปรดลูกสาวบุญธรรมของนัท มีเรียอ้ำอธิชาติและน้องสุขใจลูกชายคนเล็กของเต๋าสมชายได้ร่วมแสดงด้วยกันโดยทางด้านนัท มีเรียก็มีโอกาสได้เจอกับครอบครัวของเต๋าสมชายที่ประกอบด้วยน้องสุขใจเต๋าสมชายและยุ้ย อัฐมาศภรรยาเต๋าสมชายอีกด้วยโดยทางด้านน้องสุขใจได้เล่าให้นัทมีเรียฟังว่าเพื่อนที่โรงเรียนถามถึงนัทมีเรียเต๋าสมชาย ทำไมเลิกกันซึ่งทางด้านน้องสุขใจได้เล่าว่าพี่นัทครับวันนี้ผมไปโรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียนผมถามว่ายูทำไมพ่อยูถึงเลิกกับแฟนเก่า ผมเลยตอบไปว่าให้ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไรเดี๋ยวก็รู้หมดเลยซึ่งทางด้านนัทมีเรียกอดน้องสุขใจ พร้อมถามว่าจริงหรอแล้วฟังแล้วรู้เรื่องไหมน้องสุขใจก็ตอบกลับมาว่ารู้เรื่องครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ